เราจะไปถวายข้าวพระพุทธต่อนะครับ เอาขึ้นเลยครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวสาลี พร้อมแจงกับ และน้ำอันประเสริฐนี้ แก่พระพุทธเจ้า
เอาผ้าผ้าไตรไปแบ่งกันไปถือแบ่งกันไปเออ
เอาเข้ามาจับด้วยกันพ่อ
เอามาเอา
ไปเอาแกะผ้าข้าวเลยครับไปเอาจับข้าวเลยได้กันเอาได้
เออ ถือคนละไตรคนละไตรก็เอาผ้าไตรไปถือก่อนไปจบก่อนคนละไตรกล่าวคำถวายก่อน
พ่อจับเลย
เออถือเอาคนละไตร ใครอยากจะถือก็เอาไปถือ
อ่ะมาตามข้าพเจ้านะ พร้อมแล้วครับ
ถวาย
ทานังเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมานิมายังพันเต ทีจีวรานิ จตุปัจจยทานัง สัปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ตรีจีวรานิ ปฏิปทานัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัน
ไลฟ์สดบ่
ทีฆารตัง
ไม่ได้ไลฟ์เลยไม่เป็นไรเอาไว้
หิตายะ สุขายะ คารวะทานทั้งหลาย สามีภรรยา บุตรีบุตรา ปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พบนักปราชญ์พบศาสนา มีทรัพย์โภคา ขอให้มีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกทุกชาติตราบเท่าสิ้นอาสาวะไขนุ่นเทิน
เข้ามาแถวนี้มาแถว เอาเสร็จหรือยังเสร็จแล้วก็นั่งเตรียมตัวกรวดน้ำรับพร เออนั่งนั่งรับพร นั่งรับพร เตรียมตัวกรวดน้ำรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังฆรังเอวเมวะโตทินังเตันังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัญญาตโสยะโสมณิจโวติระโส ยะตา
ติโย
วิวาสันตุสัพพะโรโค วินา
สัตุมาเต
เตภวันตรายโย สุขี
<laughs> ฝนตกหนักมากนะคะ ปู่เล่นน้ำ ปู่เล่นน้ำตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงคืน เที่ยงคืน ได้ปู่เล่นน้ำตั้งแต่เที่ยงคืน
ยโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลังโนเทระวังวันโตปฏิภาณโต โส กัสสะจาจะเมธา สุขังสวัสดิกัปติ
อายุระภวังพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต
เอ
กายโยยาสวะโหติยาสยาทุปปาจติ
ว้า เออปู่ปู่เขาเด้เห็นฟ้าล่ะ เห็นท้องฟ้าล่ะ ปู่เล่นน้ำสมเจอขนาด
ป้าปั้นก็สวยนะคะปิดน้ำออกจากประตู
เขาเลย เขาเลย อยู่กระเป๋าอยู่กระเป๋า
ภาเวนะสดาโสเทภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังอาราคันตุสัพพเทวตา สัมภธัมมานุภาเวนะสดาโสเท
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
สัพพมังคลังอาราคันตุสัพพเทว
มาแล้วส่งเค้กส่งอะไรมาให้ลุงแล้วตอนนี้ เอฟ ซี อ่ะ มาลี
นะโส ทิ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ